พวกบูกิสมาจากเกาะซิลิเบตในภาคตะวันออกของหมู่เกาะอินโดนีเซีย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเหล่านี้แล่นเรือมาจากเมืองท่ามาคาซา พวกบูกิสเป็นชาวเรือที่เชี่ยวชาญมาก และกองเรือก็มีชื่อในหมู่พวกพ่อค้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บูกิสยังเป็นนักรบที่ห้าวหาญ เมื่อบวกกับความเป็นนักเดินเรือที่เชี่ยวชาญเข้าด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้สัญชาตญาณในการผจญภัยของบูกิสมีผลอย่างเต็มที่ ตั้งแต่กลางคริสตศตวรรษที่ 17 เป็นต้นมา กองเรือของบูกิสเริ่มปรากฏในภาคต่างๆของหมู่เกาะ พวกบูกิสเต็มใจที่จะให้จ้างพวกตนเป็นทหารรับจ้าง แต่พวกบูกิสก็ยังสนใจในสถานที่ต่างๆ เพื่อการตั้งหลักแหล่งอีกด้วย โดยเฉพาะในบริเวณที่มีประชาชนเบาบาง ดังนั้นบูกิสจึงมาที่อาณาบริเวณซึ่งตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำเปละและถิ่นฐานของพวกมินางกาเบาทางใต้ของกะลัง สุไหง อูจอง เมื่อปีคริสตศักราช 1681 พวกบูกิสก็เริ่มตั้งถิ่นฐานอันมีจำนวนค่อนข้างน้อยในอาณาบริเวณนี้ นับเป็นโชคร้ายของสำนักสุลต่านแห่งยะโฮที่เปิดโอกาสอย่างมากที่สุดให้แก่พวกบูกิสย้ายศูนย์กลางแห่งความสนใจจากบริเวณรอบนอกของสลังงอไปที่ลีอาอู ซึ่งมีที่ตั้งเป็นศูนย์กลางมากกว่า ในปี 1718 ยะโฮเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการพิพาทกับรัฐมีนังกาเบาแห่งซีอักในสุมาตรา สาเหตุของการพิพาทนั้นมืดมน แต่อาจสืบเนื่องมาจากการปกครองอย่างกดขี่ของอนุชาของสุลต่านยะโฮ ผู้ซึ่งในขณะนั้นยึดอำนาจการปกครองรัฐอยู่ อนุชาของสุลต่านเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายบูกิสมากคนหนึ่งในราชสำนักยะโฮ และการที่อิทธิพลของพวกบูกิสสูงขึ้น ก็ทำให้หัวหน้าชาวมลายูอื่นๆไม่พอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาหัวหน้าผู้ซึ่งคัดค้านตระกูลเบนดาฮาลาอยู่เสมอๆ หัวหน้ากลุ่มเดียวกันนี้ได้รับการสนับสนุนจากราชาเกชิว เจ้าสุมาตราองค์หนึ่ง ผู้ซึ่งบัดนี้ได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในกิจการต่างๆของจักรวรรดิยะโฮ สุลต่านอับดุลจาลิลเคยได้รับการยกย่องว่าเป็นประมุขที่ดี อย่างไรก็ตามในปี 1718 สุลต่านอับดุลจาลิลมิได้ทรงปกครองด้วยพระองค์เองอีกต่อไปแล้ว และราชาเกชิว ประมุขแห่งซีอักได้เข้าโจมตีเมืองหลวงยะโฮด้วยกำลังทัพของตน ขับไล่อนุชาของสุลต่านและพรรคพวกออกไป กำลังทัพของยะโฮส่วนใหญ่มิได้เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งนี้ ซึ่งความจริงคนเป็นจำนวนมากในยะโฮเป็นผู้สนับสนุนกองทัพที่เข้าโจมตีครั้งนี้อยู่แล้ว และราชาเกชิวประสบความยุ่งยากอยู่บ้าง ในอันที่จะเอาชนะกำลังทัพอนุชาของสุลต่าน สุลต่านเองหลังจากยอมแพ้แก่ผู้รุกราน และต่อมาหนีไปปาหัง พระองค์ก็ถูกลอบปลงพระชนตามคำสั่งของราชาเกชิวที่นั่น ราชาเกชิวได้ประกาศตนเป็นสุลต่านยะโฮ อันเป็นตำแหน่งที่ดำรงอยู่เป็นเวลา 4 ปี ในปี 1719 ราชาเกชิลได้ย้ายเมืองหลวงของราชอาณาจักรที่ได้มาใหม่นี้จากแม่น้ำยะโฮไปที่ลีอาอู เพราะคิดว่าจะป้องกันลีอาอูได้ง่ายกว่า การย้ายเมืองหลวงครั้งนี้นับว่ามีความสำคัญ เพราะเมืองหลวงยะโฮไม่เคยได้กลับไปในบริเวณใกล้เคียงกับแม่น้ำยะโฮ อันเป็นบริเวณที่เคยตั้งอยู่เป็นครั้งเป็นคราวมาตั้งแต่ปี 1540 อีกเลย เมืองหลวงยังคงตั้งอยู่ห่างไกลจากแผ่นดินในคาบสมุทรมลายู จวบจนกระทั่งจักรวรรดิยะโฮแตกสลายในที่สุดเมื่อปี 1812 ราชาเกชิลอาจจะเป็นยิ่งกว่านักเผชิญโชคอยู่บ้าง และดังที่ปรากฏออกมาว่า ราชาเกชิลไม่ได้เข้มแข็งพอที่จะขจัดกระแสแห่งอิทธิพลของพวกบูกิสที่กำลังเจริญขึ้นมา อย่างไรก็ตาม ราชาเกชิลก็เป็นผู้นำชาวมาลายูคนสุดท้ายที่ทำการต่อต้านการรุกล้ำของนักรบที่มาจากเซเลเบตเหล่านี้อย่างเข้มแข็ง ในที่สุดราชาเกชิลก็พ่ายแพ้ โดยเฉพาะในคาบสมุทรมลายู ซึ่งในไม่ช้าก็ถูกพวกบูกิสครอบครองในปี 1722 ราชาเกชิลเองถูกขับไล่ออกไปจากลีอาอู และการโจมตีของพวกบูกิสก็ทำให้ต้องถอยกลับไปอยู่ที่ซีอัก จุดมุ่งหมายของการโจมตีของพวกบูกิสก็คือการสถาปนาประมุขแห่งยะโฮที่ได้รับการสนับสนุนจากพวกบูกิสขึ้นมาใหม่จากซีอัก ราชาเกชิลยังคงทำการสู้รบต่อไปจนกระทั่งปี 1740 เศษ ซึ่งปรากฏว่ามีการรบที่นี่บ้างที่นู่นบ้างในบริเวณช่องแคบ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ยังคงต่อต้านพวกบูกิส ในปีคริสตศักราช 1742 ราชาเกชิลก็ทำการรบอย่างจริงจังในเคดา ซึ่งมีการรณรงค์ต่อต้านพวกบูกิสนานถึง 2 ปี ในที่สุด ราชาเคชิลผู้สนับสนุนฝ่ายที่พ่ายแพ้ก็สิ้นชีพลงในปีคริสตศักราช 1745 ในปีคริสตศักราช 1722 พวกบูกิสกลับมามีอำนาจที่ยะโฮและกำลังทัพของพวกบูกิสมีแดงเปลานีและน้องชาย4คนคือ แดงเมลัมบัน แดงเมเลวา แดงเซลัก และแดงเกโบจาเป็นผู้นำได้นำเอาโอรสองค์ใหญ่ของสุลต่านเบนดาฮาลากลับมาครองราชบัลลังก์ ตำแหน่งของพระองค์ก็คือสุลต่านสุไลมาน บาตอานาลามชา แต่ก็เป็นสุลต่านเพียงในนามทำนองเดียวกันกับผู้สืบราชบัลลังก์ทุกพระองค์ตลอดคริสตศตวรรษที่ 18 พวกบูกิสแต่งตั้งให้สุลต่านครองราชย์ในฐานะเป็นเพียงหุ่นเชิด เปรียบเสมือนใครก็ตามที่ได้รับความจงรักภักดีจากประชาชนยะโฮ พวกบูกิสแต่งตั้งมหาอุปราช หรือยังดีเปิดตวนบูดา ผู้ซึ่งความจริงเป็นผู้มีอำนาจแท้จริง อยู่เบื้องหลังราชบัลลังก์ อำนาจทั้งมวลอยู่ในมือพวกบูกิส แต่บูกิสปกครองสุลต่านผู้เป็นหุ่นเชิด มหาอุปราชองค์แรกคือ แดงเมลาวา แต่แม้ว่าพวกบูกิสจะปกครองยะโฮก็ตาม บูกิสไม่ได้สนใจในยะโฮเองเป็นพิเศษ แต่สนใจที่จะใช้ยะโฮเป็นฐานปฏิบัติการต่อต้านรัฐอื่นๆ ในคาบสมุทรมลายูมากกว่า ยะโฮเองมักจะถูกละเลยเสียเป็นส่วนใหญ่ และในที่สมัยบูกิสครอบครองนี่เองที่จักรวรรดิยะโฮแตกสลายในที่สุด เมื่อพวกบูกิสตั้งมั่นอยู่ในสลังงอแล้วขั้นแรกก็ให้ความสนใจในรัฐต่างๆทางเหนือบนฝั่งทะเลด้านตะวันตกเช่นเคดาและต่อมาก็เปละ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่าพวกบูกิสได้เริ่มทำสงครามด้วยการแทรกแซงในเคดาจนชนะราชาเกชิว การสู้รบในเคดากินเวลาเกือบ2ปีตั้งแต่ปี 1724 ถึง 1726 และความเสียหายที่เกิดแก่การค้าในเคดานั้นมากมาย แดงเปลานีเองก็ถูกฆ่าตายในระหว่างการสู้รบแต่ในที่สุดพวกบูกิสก็ประสบผลสำเร็จ แดงเมลาวามหาอุปราชองค์แรกสิ้นชีพลงเมื่อปี 1728 และแดงเสลักอนุชาก็ได้สืบตำแหน่งแทนต่อมา เปละขณะนี้ตกอยู่ในฐานะอับโชคเนื่องจากอยู่ระหว่างพวกบูกิสในสลังงอและคู่แข่งที่ได้รับการสนับสนุนจากพวกมินังกาเบาในเคดา ย่อมไม่มีฝ่ายใดพอใจที่จะให้เประเป็นรัฐกันชน แต่ทั้งสองฝ่ายต่างปรารถนาที่จะมั่นใจว่าคู่แข่งขันของตนจะไม่เข้าไปตั้งมั่นอยู่ที่นั่น ด้วยเหตุนี้เประจึงถูกลุกลานจากทั้งสองฝ่าย การรุกรานของฝ่ายบูกิสครั้งหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 1742 และในครั้งนี้เนื่องจากการทะเลาะวิวาทกันเองในหมู่หัวหน้าของเประ หัวหน้าของเประบางคนจึงเข้าร่วมกับพวกบูกิสกลุ่มนี้สามารถยึดเครื่องราชกุฏภัณฑ์ได้และสถาปนาราชามูดาเป็นสุลต่านอีกองค์หนึ่ง หลังจากนั้นอีกประมาณ8ปีจึงมีสุลต่าน2องค์ในเประ และเพราะการแทรกแซงของพวกบูกิสนี่เองที่ทำให้รัฐเประถูกแบ่งแยกออกจากกันโดยเด็ดขาด เหตุการณ์สำคัญอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 1742 เหตุการณ์นี้คือการแต่งตั้งราชาลูมูโอรสของแดงเชลักเป็นสุลต่านองค์แรกแห่งสลังงอ เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงถาวรของถิ่นฐานของพวกบูกิสในคาบสมุทรมลายูและแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงแห่งฐานะของบูกิสด้วย เพราะพวกบูกิสสามารถสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาได้ สลังงอจึงเป็นศูนย์กลางแห่งอิทธิพลของพวกบูกิสมาเป็นเวลาหลายปีในระหว่างปี 1740 เศษ และเมื่อแดงเกมโบจาได้เป็นมหาอุปราชองค์ที่ 3 ในปี 1745 แดงเกมโบจาแทบจะไม่ต้องกังวลที่จะไปลีอาอูเพื่อได้รับความเห็นชอบจากสุลต่านแห่งยะโฮ การไม่สนใจในยะโฮและการที่ต้องขึ้นต่อบูกิสทำให้สุลต่านคิดถึงการที่จะติดต่อกับชาวฮอลันดาอย่างมีอิสระมากขึ้น เป็นธรรมดาอยู่เองการแผ่อิทธิพลของผู้บูกิสในคาบสมุทรมลายูย่อมทำให้ชาวฮอลันดาเกิดความวิตก เพราะชาวฮอลันดาเห็นว่าเรื่องนี้เป็นการคุกคามการผูกการค้าของตน วิญญาณแห่งการต่อสู้ของพวกบูกิสเป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขาม เมื่อตระหนักว่าชาวฮอลันดากำลังเดือดร้อนจากการกระทำของพวกบูกิสด้วยเช่นนี้ สุลต่านแห่งยะโฮก็ทรงได้รับการสนับสนุนให้ทาบทามชาวฮอลันดาโดยหวังจะได้รับความช่วยเหลือในการต่อต้านมหาอุปราช ความจริงได้มีการทำสัญญาระหว่างยะโฮกับเจ้าหน้าที่ชาวฮอลันดาเมื่อปี 1745 ตามสนธิสัญญานี้ชาวฮอลันดาจะได้รับเมืองซีอักเป็นการตอบแทนความช่วยเหลือแม้จะเป็นที่สงสัยกันว่าอำนาจการปกครองซีอักของยะโฮจะเข้มแข็งพอหรือไม่ที่จะยกซีอักให้ชาวฮอลันดา แม้ว่าจะมีสนธิสัญญาอีกฉบับหนึ่งระหว่างยะโฮและชาวฮอลันดาในปีค.ศ. 1755 ผลของการสู้รบซึ่งเกิดขึ้นระหว่างพวกบูกิสและชาวฮอลันดาก็ยังไม่ยุติลงได้ ยะโฮคงได้แต่เพียงพักรบชั่วคราวจากบูกิสเมื่อมหาอุปราชย้ายไปยังเกาะลิงกา อย่างไรก็ตามความพยายามของชาวฮอลันดาที่จะช่วยสุลต่านแห่งยะโฮก็เพียงพอที่จะทำให้ความบาดหมางระหว่างชาวฮอลันดาและบูกิสขยายกว้างขึ้น ในปี 1756 หลังจากที่ชาวฮอลันดาทำการโจมตีลิงกาตลอดทั้งวัน ฝ่ายบูกิสก็ยกพลขึ้นบกที่นอกเมืองมะละกา ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงตามบริเวณชานเมืองและต้องใช้เวลาหลายเดือนก่อนที่จะขับไล่บูกิสให้กลับไปสลังงอ แม้ว่าชาวฮอลันดาจะประสบความสำเร็จในการป้องกันมิให้มะละกาถูกยึดชาวฮอลันดาก็เริ่มคลายความสนใจในการสนับสนุนยะโฮ และในปี 1758 บูกิสก็กลับมายังลีอาอูอีก ปีต่อมาสุลต่านสุไลมานแห่งยะโฮก็สิ้นชีพทิ้งรัฐยะโฮซึ่งมีเนื้อที่เล็กกว่าตอนที่ได้ชาวฮอลันดาสร้างขึ้นมา เมื่อถึงเวลานี้จักรวรรดิยะโฮสิ้นสุดลงอย่างแท้จริง ส่วนซีอักก็มีประมุขของตนปกครองเช่นเดียวกับสลังงอ อาณาบริเวณตอนในจากมะละกาก็มีชาวเมืองเชื้อสายมีนังกาเบาปกครอง ยะโฮแทบจะไม่ได้ปกครองอะไรเลยและทั้งหมดที่เหลืออยู่คือลีอาอู สุลต่านที่สืบต่อมาอีก2องค์คืออับดุลจาลินและอามัดผู้เป็นโอรสต่างก็สิ้นพระชนม์เมื่อปี 1761 และถึงแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านของหัวหน้าชาวมลายูพวกบูกิสก็ยังยืนกรานที่จะตั้งมามุดซึ่งเป็นหลานปู่ของสุลต่านสุไลมานอายุเพียง1 ขวบขึ้นสืบราชสมบัติแทน ทั้งนี้ย่อมหมายความว่าอำนาจบริหารทั้งหมดจะตกอยู่กับแดงเกมโบจามหาอุปราช และผลประโยชน์ของยะโฮก็จะเป็นผลประโยชน์ของบูกิสโดยสิ้นเชิง ผลประการหนึ่งของการปกครองของพวกบูกิสก็คือการขจัดความแตกร้าวระหว่างชาวมลายูและชาวบูกิสออกไปได้ และกำจัดข้ออ้างของชาวฮอลันดาเพื่อที่จะเข้ามาแทรกแซงไปได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ในระหว่างปลายปีค.ศ. 1760 เศษและ 1770 เศษ ความสัมพันธ์ระหว่างพวกบูกิสและชาวฮอลันดาเป็นไปอย่างฉันมิตรเพราะชาวฮอลันดาเองก็ไม่สามารถที่จะทำลงฐานะการผูกขาดของตนไว้ได้เมื่อแข่งขันกับคู่แข่งชาวยุโรปอื่นๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ